Jag får bara få där då.
Bom, bom.
Ja, vi ska se det bra.
หล่าเฮ็ดหยังก่อนลูก
Mamma.
โอ๊ะ จุ๊บ ใส่อ้าปากให้แม่เบิ่งดู โอ้ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาทิตย์กำลังสิตก งามงามพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วสาวแหล่ก็สิไปตัดขาเห็ดก่อนพี่น้อง <laughs> งามคัก เสียแต่หนาวเนาะพี่น้อง กราบสวัสดีจ้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้สาวแหล่มาเก็บป่าบ้านพ่อ หมู่พ่อน้องเอลินาเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็เดินสายเดี่ยวนำจ้ะ เพราะว่าน้องเอลินาเป็นหวัดเนาะ ก็เลยให้พ่อเบิ่ง ส่วนน้องเนยน่ะ ให้ตัดขาเห็ดถ่าอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ก็สิตัดขาเห็ดไปพร้อมเลยจ้ะ เพราะว่าซุมที่ตัดไปเมื่อวานนี่ ตัดขาทันได้แล้วอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิตัดขาไปพร้อมเลย ป่านี่ก็หลายพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นกอเป็นกออยู่ เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กลับไปฮอดบ้านค่อยสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ส่วนน้องเอลินากับพ่อน่ะเล่นอยู่เฮียนหมู่เด้อจ้าพี่น้อง เล่นอยู่เฮียนหมู่เนาะ ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะผลงาน ผลงานเก็บคนเดียวเนาะมื้อนี้ ได้ส่ำนี้เฮาก็ภูมิใจละ ตัดขามาเรียบร้อย ถึงสิได้หน่อยก็ซ่าง มื้ออื่นเฮาก็ไปใหม่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สาวแหล่ก็กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาทิตย์กำลังสิตก งามงามพี่น้อง กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วสาวแหล่ก็สิไปตัดขาเห็ดก่อนพี่น้อง <laughs> งามคัก เสียแต่หนาวเนาะพี่น้อง มาตัดขาเห็ดกันเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นทักมาว่าให้สาวแหล่แต่ว่าสาวแหล่ก็อ่านซื่อๆดอกว่ากับ แล้วแต่เพิ่นสิเขียนเนาะ เพิ่นว่า เห็ดขายบ่ได้ก็ ทำท่าเก็บว่าขายได้ว่าซั่น คันบ่ได้ขายอีหลีสาวแหล่คือจังสิบ่เป็นบ้า เก็บมาไว้หลายปานนี้ดอกจ้าพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเขียนมาผู้เพิ่นว่าให้เพิ่นก็เว้าไปผู้ใดสิเป็นบ้าเก็บมาไว้เฮียนเป็น 4-5 ลังเนาะ นะอันนี้ก็เต็ม คันบ่ได้ส่งเพิ่นคันบ่มีหม่องส่งอีหลีสาวแล้วบ่ไปเก็บมาหลายปานนี้ดอกจ้า อยาก จะบอกให้เพิ่นฮู้อยู่ <laughs> ไปเก็บมาให้ปล่อยมันถิ่มปล่อยให้มันเน่าซื่อๆซะวะ คันแน่จริงคือจังบ่ ถ่ายคลิปตอนขายเบิ่งแหน่ ก็ยังว่าสาวแหล่ก็ยังเว้าอยู่ว่าถ้าได้ขายถ้าเก็บให้มันได้หลายๆเกินค่อยสิไปส่งเทื่อเดียว เดี๋ยวมื้อไปส่งสาวแหล่สิถ่ายเบิ่งดอก แต่ว่าตอนนี้สาวแหล่ท่านได้ขายอยู่ กำลังเก็บเห็ดตัดขายเก็บให้มันได้หลายๆค่อยสิไปขายทีเดียวมันค่อยบ่เปลืองค่าน้ำมันเนาะพี่น้อง จำ คลิปที่สาวแหล่เขียนได้บ่พี่น้องที่ว่า มี FC ว่าสาวแหล่ ว่าบ่มีจะกิน จึงได้เก็บเห็ดเก็บหมากไม้ขายอันนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เซาโพสต์มาว่าอยู่แต่ว่าก็อ่านซื่อๆดอกว่า สาวแหล่บ่ตอบเพิ่นดอกค้านตอบเพิ่น ตอบเพิ่นก็ซ้ำว่า เฮาเป็นบ้าเนาะ เพราะว่าจะว่าเถียงกับเสาไฟฟ้า <laughs> ก็เลยบ่เขียนตอบโต้เพิ่น แล้วเพิ่นก็ว่าสาวแหล่ ตัวแล้วว่าซั่น บ่มีจะกินก็ยังว่ามีจะกินบ่มีจะกินจังได เห็ดก็ยังเต็มอยู่เนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มีบางสาวแหล่สิหันไปเบิ่ง น่ะ กระสอบข้าวเหนียว เทิงเห็ดเนี่ยสาวแหล่บ่ได้ตัวแหล่เด้อจ้ะสาวแหล่มีกินอีหลี เห็ดเต็มเฮียนอยู่ข้าวเหนียวก็ตั้งกระสอบหนึ่ง แล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศ20 ปีแล้วรู้เรื่องเงินแรงงานทุกประเทศว่าซั่นบ่มีประเทศใดดอกที่สิได้เงินเดือนเป็นแสนว่าซั่นเพิ่นว่า แต่สาวแหล่ก็อยากบอกเพิ่นอยู่ว่าจ้าว่าถึงเพิ่นจะมาอยู่ต่างประเทศ20 ปี แต่เพิ่นก็บ่แม่นผู้ที่ตัดสินเรื่องกฎหมายแรงงานค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าค่าแรงแต่ละประเทศมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง สาวแหล่สิฟ้าวตัดขาเห็ดเกินพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย